หลอนทุกคืน ที่โรงเรียนประถมเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าถึง ห้องเรียนปิดตาย ที่ถูกล็อกจากภายนอกและไม่มีใครเข้าไปนานกว่า 20 ปี ชาวบ้านและครูในโรงเรียนต่างเล่าขานกันว่าห้องนี้เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญในคืนหนึ่ง เมื่อมีครูและนักเรียนกลุ่มหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ ทุกคนต่างเชื่อว่าดวงวิญญาณของพวกเขายังอยู่ในห้องนั้น คอยส่งเสียงเรียกคนที่เดินผ่านให้เข้าไป วินและบีม สองเพื่อนสนิทที่อยากลองท้าทายตำนานนี้ ตัดสินใจจะไปพิสูจน์ในคืนวันศุกร์ที่โรงเรียนจะปิดและไม่มีใครอยู่ เมื่อถึงคืนที่พวกเขาวางแผน วินและบีมแอบเข้าไปในโรงเรียนเก่า ซึ่งมีเพียงแสงจันทร์สลัวลอดผ่านหน้าต่างที่แตกเป็นบางส่วน พวกเขาเดินตามทางเดินเงียบๆ และรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามอง เสียงประตูและหน้าต่างลั่นเบาๆเหมือนมีใครบางคนจับตามองพวกเขาอยู่ แต่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปจนถึงห้องเรียนที่ถูกล็อกไว้ และพบว่าประตูถูกปิดสนิทและมีกุญแจเก่าๆล็อกจากด้านนอก ด้วยความอยากรู้ วินและบีมพยายามเปิดประตูห้องจนสามารถแง้มเข้าไปได้ ข้างในห้องมีเพียงโต๊ะเก้าอี้ที่เก่าผุพังและฝุ่นหนาทั่วห้อง ขณะที่พวกเขายืนสำรวจ เสียงกระซิบเบาๆเริ่มดังขึ้นจากรอบๆห้อง ช่วยด้วย และเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กดังมาจากมุมห้อง พวกเขาหันไปมองและเห็นรอยเท้าเด็กเล็กๆปรากฏขึ้นบนฝุ่น ราวกับมีคนเดินอยู่ ขณะที่พวกเขากำลังหาทางออกจากห้อง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นใกล้ๆพวกเขา หันไปมองเห็นเงาของครูที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง จ้องมองพวกเขาด้วยสีหน้าเศร้าและโกรธ เด็กนักเรียนในชุดนักเรียนเก่าก็ปรากฏตัวขึ้นรอบๆ และเดินมุ่งหน้าเข้าหาวินและบีม เสียงหัวเราะของเด็กๆเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนพวกเขารู้สึกเหมือนถูกล้อมกรอบไว้ วินและบีมรีบวิ่งออกจากห้องเรียน ขณะที่เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะดังตามมาข้างหลัง พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในที่สุดก็หาทางออกจากโรงเรียนได้ เมื่อพวกเขาหันกลับไปมอง เห็นเงาของครูและเด็กนักเรียนยืนมองตามพวกเขาจากหน้าต่างของห้องเรียน บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่ทั้งสองรู้ว่าพวกเขาจะไม่ลืมภาพที่เห็นในคืนนั้น จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงจากห้องเรียนปิดตาย ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้นะ สวัสดีครับ